อาหารสำหรับสมองสำคัญเท่ากับอาหารสำหรับร่างกาย เราทุกคนเคยพบเจอศิลปะที่ดี ซึ่งทำให้เรารู้สึกพิเศษหรือสอนบทเรียนสำคัญ เช่นเราดูหนังหรือภาพที่ส่งผลกระทบต่อจิตวิญญาณอย่างหนัก เราอ่านหนังสือหรือฟังบรรยายโดยที่มันทำให้เราเข้าใจโลกเพิ่มมากขึ้น เราได้ข้อมูลใหม่ที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตได้ดีกว่าเดิม ทุกอย่างที่กล่าวมาคือศิลปะที่ดี ไม่ว่ามันจะเป็นเทพนิยายเพลงหรือภาพ ซึ่งส่งผลดีแบบนั้น แต่เราระบุว่าศิลปะที่ดีหมายความว่าอะไร ใครสร้างศิลปะแบบนั้นขึ้นมา และพวกเขาทำแบบนั้นได้อย่างไร Tolstoi พยายามที่จะตอบคำถามนั้น เขาพยายามที่จะตอบคำถามนั้นด้วย เขามีทักษะพิเศษเพื่อเป้าหมายนั้น เพราะ Tolstoi เป็นนักเขียนที่ยิ่งใหญ่ เขาอ่านหนังสือเยอะมาก มีความรู้สูง สามารถพูดได้หลายภาษา และมากไปด้วยประสบการณ์ Tolstoi ไม่ต้องฟังคำสั่งของหัวหน้า กษัตริย์หรือคนชั้นสูง ความจริงใจและมโนธรรม คือสิ่งที่ส่งผลต่อการพิจารณาของ Tolstoi เท่านั้น มากกว่านั้น Tolstoi สามารถมองโลกอย่างบริสุทธิ์ เราจะมาเริ่มกับคำถามแรกที่พูดถึงศิลปะที่ดีและไม่ดี เราแบ่งแยกศิลปะที่ดีและไม่ดีได้อย่างไร Tolstoi กล่าวว่าศิลปะคือการสื่อสารประเภทหนึ่ง และเป้าหมายของการสื่อสารควรที่จะเป็นสิ่งกระตุ้นมนุษย์นำไปสู่ความสมบูรณ์ เราใช้ศิลปะเพื่อการสื่อสารและเข้าใจความรู้สึก ดังนั้นศิลปะที่ดีควรที่จะทำให้เราพบเจอความรู้สึกที่ดี ศิลปะที่ไม่ดีจะไม่ให้เรารู้สึกสิ่งใด หรือทำให้เรามีความรู้สึกที่ไม่ดี แต่คำอธิบายนี้จะนำไปสู่คำถามที่ว่าเราแบ่งแยกความรู้สึกดีและไม่ดีได้อย่างไร Tolstoi อธิบายว่าศาสนากำหนดความดี ในทัศนคติของ Tolstoi ศาสนาที่แท้จริงมีเป้าหมายเพียงแค่ข้อเดียว ข้อนั้นคือการสร้างพาราดอนภาพระหว่างมนุษย์ พาราดอนภาพนี้จะทำให้มนุษย์เกิดความกลมเกลียว และทำให้เราเข้าใจว่าเราควรที่จะอยู่ด้วยกัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่างกลมกลืน และเต็มไปด้วยความรัก เพราะความเป็นอยู่ที่ดี และความสุขทางวัตถุและวิญญาณขึ้นอยู่กับความรักนั้น Tolstoi พูดว่าจุดเด่นของศิลปะที่ดีคือความสามัคคีในมนุษย์ ศิลปะแบบนี้ส่งผลต่อคนที่ชื่นชมศิลปะ พวกเขาพบเจอความรู้สึกที่ศิลปินมีตอนที่สร้างศิลปะนั้น ผลคือสองคนจะเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณ ตามที่กล่าวมา Tolstoi มองว่าความรู้สึกที่ดีมีเพียงแค่สองประเภท 1. ความรู้สึกที่ว่าเราเป็นพี่น้องกัน และบุตรของพระเจ้า เช่นอุทิศตนเพื่อตอบสนองพระประสงค์ของพระเจ้า การเสียสละตนเอง การศรัทธาในพระเจ้า และความรักระหว่างเพื่อนมนุษย์ 2. ความรู้สึกพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนประสบอยู่ในชีวิต เช่น ความร่าเริง ความเมตตา และความเงียบสงบ Tolstoi มองว่าการกระจายความรู้สึกควรที่จะเป็นองค์สำคัญของศิลปะที่ดี มันต้องส่งผลต่อทุกคน ไม่ว่าผู้ชมจะเป็นคนรวยหรือคนจน ชาวนาคุณครูหรือทนายความ แต่คนสร้างศิลปะจะประสบความสำเร็จแบบนั้นได้อย่างไร Tolstoi อธิบายว่าศิลปินต้องพบเจอความรู้สึกแท้จริงในตัวเขาเอง ความรู้สึกนั้นจะกระตุ้นศิลปินและทำให้เขาไม่ยอมหยุดจนกว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาสร้างศิลปะที่ให้คนอื่นพบเจอความรู้สึกที่แท้จริงของเขา ความจริงใจนั้นเกิดอยู่ที่จิตวิญญาณของศิลปิน แต่ Tolstoi ไม่ได้จำกัดศิลปะกับกลุ่มอาชีพ ตรงข้ามกัน Tolstoi คิดว่าคนที่อยากได้เงินจากศิลปะไม่สามารถสร้างศิลปะที่แท้จริง คนที่ใช้ชีวิตปกติมีโอกาสที่จะพบเจอความรู้สึกที่กล่าวมามากกว่ามืออาชีพที่สำคัญคนธรรมดาซึ่งมีเป้าหมายเดียว เช่นการสร้างศิลปะที่สื่อสารความรู้สึกแท้จริง พวกเขาไม่มีข้อบกพร่องเหมือนมืออาชีพ เพราะมืออาชีพสนใจว่าศิลปะของเขาทำให้คนซื้อผลงานของเขาหรือเปล่า มืออาชีพต้องได้เงินจากการสร้างศิลปะ ในหนังสือ What is Art? หรือศิลปะหมายความว่าอะไร Tolstoi โจมตีเพลง ละคร นวนิยาย และภาพจำนวนมาก เพราะ Tolstoi มองว่าศิลปะแบบนั้นสร้างขึ้นจากคนชั้นสูง และเป้าหมายเดียวของศิลปะนั้นคือทำให้คนชั้นสูงพอใจและมีความสุข Tolstoi อธิบายว่าคนชั้นสูงไม่นับถือศาสนาและศีลธรรม พวกเขามีจิตใจและวิญญาณที่ทุจริต ดังนั้นศิลปะที่พวกเขาสร้างขึ้นและชอบคือศิลปะที่ทุจริต คนพวกนั้นปล่อยวางศาสนาและความรู้สึกที่เกี่ยวกับความดีและความรักแท้ๆ แทนที่จะยกย่องความรู้สึกนั้น คนชั้นสูงชอบความรู้สึกที่เกี่ยวกับการเพลิดเพลินในกิเลส เช่นเรื่องทางเพศ สุราและอาหาร รวมกับความรู้สึกที่ว่าชีวิตไร้ความหมาย Tolstoi มองว่าความรู้สึกและศีลธรรมของคนชั้นสูงไม่สามารถช่วยให้มนุษย์มีชีวิตที่ดีกว่า และไม่สามารถทำให้เรามีอิทธิพลที่ดีต่อโลกใบนี้ ตรงข้ามกัน Tolstoi อธิบายว่าศิลปะซึ่งไม่ได้มาจากความรู้สึกที่แท้จริง และมีผลกระทบต่อมนุษย์ทุกคน ศิลปะแบบนั้นสูญเสียทรัพยากรและการงานของผู้สร้างและผู้ช่วยมากเกินไป Tolstoi มองว่าทรัพยากรและงานนั้นควรที่จะใช้กับสิ่งที่มีประโยชน์ ตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นว่า Tolstoi มองว่าอาร์ตดีๆคือสิ่งใด เช่น Genesis และชีวิตของเจคอบที่คัมภีร์ไบเบิล แกลงและเทพนิยายพื้นบ้าน หนังสือโอดิเซย์และอิเลียดจากโฮเมร์ รวมกับรูปภาพและของประดับตกแต่งที่สามารถสื่อสารถึงความรู้สึกที่แท้จริงและความเรียบง่าย ศิลปะแบบนั้นทุกคนเข้าใจได้ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะมีการศึกษาในระดับไหนและใช้ชีวิตตอนไหน ทุกคนสามารถพบเจอความรู้สึกที่คนสร้างผลงานอยากจะสื่อสารได้ ศิลปะแบบนั้นกระตุ้นเราและทำให้เราอยู่กับความรู้สึกที่ดี มันเป็นช่องทางที่ทำให้เราร่วมมือกัน และนำไปสู่โลกที่ดีกว่าเดิม สิ่งนั้นคือศิลปะที่ดีในมุมมองของ Tolstoi ซึ่งเป็นแนวคิดเมื่อ100 ปีที่แล้ว แต่ผมคิดว่ามันยังคงมีความหมายจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอของความลับจากอีกโลก